สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัท UCI Media เสนอ
เมามันบันเทิงวันนี้อยู่กับสาวแน่นอกอย่างใบเตยอาสยามก็ชีตอนนี้เป็นข่าวแน่นอกจุกอกกันไปเลยทีเดียวก็จะมีอะไร ก็ข่าวที่ชีบินไปรับงานให้กับอดีตนักการเมืองแถมไปแสดงเสร็จแล้วก็ดินเนอร์กันซะด้วยแต่ก็ออกมาแถลงข่าวกันไปเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมน้ำตาคลอไปเลยทีเดียวงานนี้เจ้าตัวก็ได้รับบทเรียนราคาแสนแพงไปแล้วแต่พอดีวันนี้เจ๊มาเจออีกงานของชีที่บอกว่าค่าตัวลิบลิ่วเลยทีเดียวก็ดูดูเซ็กซี่สักขนาดนี้ถูกท้าบทามนานหรือยังจ้าแม่สาวใบเตย
ทาบทามสักพักหนึ่งแล้วค่ะระยะหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจ เป็นทางผู้บริหารได้ช่วยตัดสินใจค่ะแล้วก็โอเคกับตรงนี้เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีแบรนด์สินค้าไหนที่ชนกัน
ก็งานไม่ชนรับหมดเลยละจ้าว่าแต่ มันนี่ละจ้ะมันนี่ส่งลิฟต์เร็วถึงขั้น10 ล้านเลยทีเดียวหรอคะ
ก็เกือบแต่ยังไม่ถึงแน่นอนค่ะ
โอ้ยแม่เจ้าถ้ารู้ว่าการแน่นอกจะทำให้ได้ make money ได้ขนาดนี้เจ๊ยอมแน่นตลอดไปเลยจ้า แล้วก่อนที่จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ได้ไปชิมกับเขาหรือยังล่ะเนี่ย
ส่วนตัวได้รับประทานก่อนที่จะรับเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าอยาก test ตัวสินค้าก่อนว่ามันเข้ากับเราจริงไหมเราบริโภคไปแล้วเนี่ยมันจริงให้กับคนที่อยากจะบริโภคเนี่ยเชื่อใจได้จริงๆหรือเปล่า
โอ้ยก็ได้ test กันไปแล้วถึงได้รับ job นี้สินะแม่ถึงเจ๊เมาจะทานไปแล้วร่างกายมันไม่ตอบรับเจ๊ก็จะทำถ้าผลมันได้เยอะสักขนาดนี้โอ้ยพักเมากันสักครู่เดี๋ยวกลับมาเมาต่อในเมามันบันเทิง
ด้วยทุนตั้งต้นแห่งความดีงามสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้แก่หมู่บ้านเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินที่สร้างความเข้มแข็งให้กับหมู่บ้านชุมชนทั่วประเทศเป็นชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืนที่รัฐบาลได้ให้การสนับสนุนส่งเสริมในทุกมิติเพื่อสนองพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยตลอดมากองทุนแม่ของแผ่นดินสำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม
นิรภัยโคราชจากปภ88ว2
มีผู้ป่วยฉุกเฉินต้องการรถพยาบาลด่วนครับ
นิรภัยโคราชรับทราบ
เราเป็นมากกว่าวิทยุสื่อสารบริษัท UCI Corporation จำกัด
เมามันบันเทิงวันนี้ได้ข่าวว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์ทำเพลงให้ด้วยหรือคะ
ต้องขอบคุณทางกาแฟเพียวด้วยที่ทำเพลงซิงเกิลใหม่ให้เรา ไม่ได้ตั้งใจว่าเพลงจะมีกระแสแล้วก็ติดหูได้ขนาดนี้ แล้วก็ความจริงเป็นแค่เพลงโฆษณา แต่ณวันนี้มันกลายเป็นซิงเกิลใหม่ของเรา อัลบั้มใหม่ของเราไปด้วยค่ะ
อ๋อก็เรียกได้ว่าสองเด้งไปเลยละจ้า แล้ววันนี้ได้ร้องเพลงซิงเกิลใหม่เป็นครั้งแรกด้วยเหรอจ้าสาวใบเตย
ใช่ค่ะ วันนี้วันแรกครั้งแรกร้องครั้งแรกเลยเหมือนกันตื่นเต้นมากค่ะ
ก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับสาวใบเตยกับข่าวที่เกิดขึ้นก็ได้แฟนคลับปลอบใจแถมยังบอกว่าชีเป็นคนพูดตรงแบบนี้แฟนคลับชอบอ้าวรักกันก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปจะได้มีอะไรเน้นๆให้เราได้ดูกันไปนานๆนะคะไปและสวัสดีค่ะ
จากกองทุนแม่ของแผ่นดินก่อกำเนิดเป็นโครงการพัฒนาความเข้มแข็งของหมู่บ้าน ชุมชน เพื่อต่อยอดในการเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืน โดยสำนักงานปปส.ได้เปิดบ้านอุ่นใจที่เปรียบเสมือนเป็นการเปิดศูนย์บัญชาการ ไว้รองรับปัญหายาเสพติดในชุมชนตลอด 24 ชั่วโมง ภายใต้โครงการ ชุมชนอุ่นใจได้ลูกหลานกลับคืน เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน แจ้งเบาะแสเกี่ยวกับยาเสพติด รวมทั้งผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด สมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษา เพื่อกลับมาเป็นคนดีของครอบครัวและชุมชน ถือเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น เพื่อให้สังคมปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ได้ลูกหลานกลับคืน สำนักงานปปส.กระทรวงยุติธรรม